สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมัตถุ อิมิสสัง มหานาทิยา อธิวัฏฐานัง สุรักขันตานัง สัพพะเทวานัง อิมินาสกาเรนะ สัพพะเทเว ปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมบูชา เจ้าแม่นาที ท้าวศรีธันดร แม่ย่านางเรือ และเทพยดาทั้งหลาย ที่สิงสถิต อยู่ณบริเวณปากอ่าวแห่งนี้ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย จะได้ประกอบ กุศลกิจ อุทิศส่วนกุศล ให้แก่คุณประยูรคุณเลิศกิจ ผู้วายชน ณ บัดนี้ จะได้ประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคาร ของคุณประยูรคุณเลิศกิจ ผู้วายชน ขอเจ้าแม่นาที ท้าวศรีธันดร แม่ยะนางเรือ และเทพยดาทั้งหลาย ได้โปรดคุ้มครองรักษา อัฐิและอังคาร ของคุณประยูรคุณเลิศกิจ ผู้วายชน และขอได้โปรดอนุโมทนา ดลบันดาล ให้ดวงวิญญาณ ของคุณประยูรคุณเลิศกิจ ผู้วายชน จงไปสู่สุคติ ในสัมปรายภพ ประสบสุขในทิพยวิมาน ชั่วนิจนิรันดร์กาลเทอญ ลำดับต่อไปนะครับเราจะกล่าวคำขอซื้อที่ผู้วายชนนะครับ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอเชิญเทพยดา ในมหาชลธี ได้โปรดฟังวจีของปวงข้า ขอท่านจงเมตตา อนุญาตอุทกสถาน เป็นที่สถิตอัฐิและอังคาร ของคุณประยูรคุณเลิศกิจ ผู้วายชน ในพื้นสมุทรมณฑลนี้ ด้วยเทอญสาธุ